วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระ ศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหารพระอารามหลวงชั้นโทสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายซึ่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงสถาปนาจากวัดสมรายโดยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์จากพระมหากษัตริย์ในพระราชจักรีวงศ์มาอย่างต่อเนื่องเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ระหว่างทรงผนวดจึงเป็นวัดแรกที่กำเนิดของคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบสร้างใหม่เนื่องจากมีสภาพทรุดโทรมมากโดยให้รักษาผนังเดิมด้านหลังไว้ซึ่งฝาผนังภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมภาพเขียนที่เรียกว่าสีปูนเปียกเรื่องพระเวสสันดรชาดก นอกจากนี้ยังมีศาลาการประเรียนที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังซึ่งสร้างเลียนแบบศาลาการประเรียนวัดสุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีปัจจุบันพระธรรมกวีลือชัยคุณวุฒโธเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวมหกสิบรูป